วง NMVC ครับผมเตรียมพร้อมได้เลยครับขึ้นมาด้านบนเวทีครับแล้ววง Toilet นะครับ มาที่ด้านข้างเวทีได้เลยนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวขึ้นเวทีลำดับถัดไปนะครับ Toilet นะครับมาเตรียมตัวด้านข้างเวทีได้เลยนะครับ
No, test one two. สวัสดีครับ พวกเราวง NMVC ครับ พวกเรามาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลนครปฐมครับ วันนี้พวกเราจะมากันในเพลงใจรักครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เมื่อดวงใจมีรักดังเจ้านกโผ บิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รักจะเกรงกลัวฉันได้ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะจริงแต่ใจขอวอนก่อนแต่ใจล้างรา โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจ นะเธอ อย่าละมา ถึงจะรำไป เมื่อดวงใจมีรักมอบให้ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง ฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจ นะ ใหญ่ละมา ถึงเธอ ร่ำไป เมื่อดวงใจมีรักมอบให้ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง ฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิ รันดร์ ขอบคุณครับ ในนี้มีใครกลัวเมียบ้างไหมครับ
ไหนใครกลัวเมียบ้างครับ
สำหรับเพลงต่อไปจะเป็นเพลงเร็วนะครับ ชื่อเพลงว่าคนกลัวเมียครับ
ใครกลัวเมียยกมือขึ้นหน่อยดิ ไม่มี โอเค อย่าให้รู้นะ
ไม่เคยทำร้ายให้เธอต้องทน ก็เป็นเพียงคนที่กลัวเมียไม่อยากจะทะเลาะให้ใจต้องอ่อนเพลีย ก็เพราะรักเธอ ไม่เคยบังคับให้เธอเชื่อฟัง แค่ต้องการความไว้วางใจ อยู่มาจนป่านนี้ฉันไม่มีสิ่งไหน ให้เธอต้องสงสัยกัน อาจจะมีบางทีคนน่ารักคอยวนเวียนมาทายทักมักจะเป็นแค่เพื่อนทั่วไป อาจจะมีบางทีแค่บ้าน
ฉันเป็นพองานเสมอ
มีแต่เธอคนเดียวหมดเลยทั้งหัวใจแม้มีคนสวยเข้ามากี่คน
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน
ฉันไม่เคยสนเลยในสายตา
ฉันไม่เคยสนในสายตา
อย่าเอาแต่หึงไปเลยเมียจ๋า
จะ หึงนะเมียจ๋า
ต่อให้ดาราก็ไม่มีรู้
ก็ไม่มีรู้
เพราะเธอเท่านั้นที่ดีต่อใจ
เพราะเธอเท่านั้นที่ดีต่อใจ
ไม่มีคนไหนที่จะเหมือนเธอ
ไม่มีใครเหมือนเธอ
และจะซื่อตรงต่อกันเสมอ
จะซื่อตรงต่อเธอเสมอ
ฉันเอาใจเธอให้ขาดใจตาย
ฉันขอตาย
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน
ฉันไม่เคยสนเลยในสายตา
ไม่อยู่ในสายตา
อย่าเอาแต่หึงไปเลยเมียจ๋า
นะเมียจ๋า
ต่อให้ดาราก็ไม่มีรู้
ก็ไม่มี
เพราะเธอเท่านั้นที่ดีต่อใจ
เธอคนเดียวที่ต่อใจ
ไม่มีคนไหนที่จะเหมือนเธอ
ไม่มีใครเหมือนเธอ
และจะซื่อตรงต่อกันเสมอ
จะซื่อตรงต่อเธอเสมอ
ฉันเอาใจเธอให้ขาดใจตาย
ขอตาย
และจะซื่อตรงต่อกันเสมอ
จะซื่อตรงต่อเธอเสมอ
อย่าบอกกับเธอฉันไม่อยากตาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับวันนี้วง NMVC มาจาก อะไรครับ NMVC
วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลนครปฐม
อ๋อเป็นชื่อของมหาวิทยาลัยตัวย่อ
เป็นตัวย่อครับ
มาในนามตัวแทนของวิทยาลัยเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผมอันนี้ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ผมนักร้องนำแล้วก็เป็นโซโล่ด้วยครับ
ครับ
ชื่อโก้ครับ แล้วก็มีมือเบสครับ ชื่อข้าว แล้วก็
ครับผม
มีกีตาร์ชื่อ เจครับ แล้วก็มีมือกลองครับ ชื่อ จิ๊บเอ้ยมีลิฟครับขอโทษด้วยครับ
อันนี้รู้จักกันมานานยัง
3 ปีครับ
3 ปีฟอร์มวงกันมาตั้งแต่แรกเลย
ซ้อมเมื่อวาน
ซ้อมเมื่อวานโอเคครับเก่งมากครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นวง Toilet นะครับแต่เราขอคั่นเวลาเบรกสักครู่หนึ่งนะครับให้คณะกรรมการท่านได้พักเบรกสักก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้นะครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับให้ ท่านใดที่ยังไม่ได้ประเมินโครงการให้กับทางเรานะครับเข้าไปที่เพจกองการท่องเที่ยวและกีฬานะครับของเทศบาลนครนครปฐมเราโพสต์ QR code สำหรับแบบประเมินไว้ให้นะครับรบกวนฝากประเมินให้เราสักเล็กน้อย น้องขอ test ครับผมพูดได้เลยครับ
พวกเรา MNVC ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ